เอาเย้สุดยอดแล้วเอาดิวจับ
นี่
เออโอ้จับปลาสองมือได้บ่เว้ย
เอาไปอยู่เอาอยู่ ไง
เอา
อืม
เล็กมาดู
เอา เอาจับไปคอยเออ
โอ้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 กระตากระตาข้างหลัง
อือใหญ่แห้งครับ
อืมสวยงาม
อร่อยครับผม โอ
เกินขาด
้เกินคุ้ม
อุ้ยอด
บอกผลเหมาสาในราคาสองร้อยบาทเลยครับผม สาวเดือน สูบล่องเบิงพี่น้องป้าสิหลายบอนะครับผม กับโบเชิงเป็นสาเด้อครับผมเป็นบวก บวกน้อยๆ บวกบ่ใหญ่ น้ำน้อยๆพี่น้องน้ำครึ่งขา เหมาเพิ่นสองร้อยพี่น้องนี่ใส่สูบน้อยครับผม สูบน้อยก็จะเป็นของพอเด้อครับผมเอามาสูบพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นบอกผลสาวเดือนนะครับผมป้าสิหลายบอนะครับผม รอแห้งพี่น้อง รอน้ำแห้งก่อน ครับยังไงโดดขึ้นครับผมมีตัวใหญ่พร้อมพี่น้อง น้ำยังบ่แห้งเลยครับ น้ำยังหลายเลย สามตัวแล้วตัวใหญ่ อืม อ่ะน้ำแห้งแล้วครับผม นะหอยจูบก็หลายเรื่องเก็บหอยจูบน้ำพร้อม
เก็บหอยก่อน
โอ้
เงิน
ปลา อ่ะเดือน
สาวปลาไปเลย นี่ปลาอย่างนี้ปลา
ฮะ นี่ปลาคอมาดูต้มเต็มเลยนี่เดือนนี่
เข็ง นี่เนี่ยปลาเข็ง
ขิงปลาขาวมีหมดเลย นี่นี่ปลาคอมาดูต้มอยู่
เดี๋ยวไปเรื่อยๆ
เก็บหอยนำ ที่ได้เนาะมีหน่วยใหญ่ๆเนาะ
หอยจูบ แมนหน่วยใหญ่ๆ ยิ้วยำๆเลยปึ๊บปุ๊บ เดี๋ยวถอดเกลือไปเรื่อย
โอ้โหตัวใหญ่ก็มี
ใหญ่ตัวใหญ่เห็นไหม
อือโอ้
ไอ้ตัวจะตายโต
มีตัวงามเลยโอ้โหโอ้
ไปแล้ว
โหดูเดือด ปลาลงต้ม
เฮ้ยปลาขาวกันขาวเปื่อนเว้ย
ปลาขาวหลายแห้ง
เอาเอากินแต่แต่ละโลเนาะ
ในราคาสองร้อยกินได้ต้นเติบครับผม
ไปเห็ดเอาไว้
อ๋อปลาแดดเดียวปลาหนึ่งเนาะ
ปลาแดดเดียวพริกปลาพริกปลาแห้งเนาะค่ะ ไว้เฮ็ดกับเขาวซื้อไว้
ทางปุ่นก็สิเป็นลูกชายจับ อ่าใส่กันจับเลยครับผม ใส่บอกผล
ใส่กับหลาน
กับหลาน อืม ปลาดีๆก็สะเดือนดูต้ม ปลาดูต้ม
เดี๋ยวจับไว้ไว้เดี๋ยว
เปิดดีๆเปิดเปิด
เราจับไว้เคลียร์ดีๆให้ละเอียด
ปลาดูในต้ม
อยู่คนละอันนะ
เออเออ
อ๋อเขาตา
ได้หน่อยนี่
ปลาหน่อยนี่เขาได้เนาะ
นี่ปลาขาว
โอ้ยกุ้งไหมขออยากกินกุ้งไหม
กุ้งเต็มเลยนะกุ้ง
กุ้งไหมเอากุ้งไว้ยังเอา
กุ้งก็ยังตักใส่ตักใส่
เอาใส่ลิ้นเหรอ อืมปลาคอ ปลา หอยหอยเขาดิ้นเลยหอย
มันออกไปจากปลาหยาตรงนี้
อุ้ยหอยจูบตัวเรื่องเต็มเลย
หอยจู
เก็บไว้มัดหอยจูบ
ลงน้ำโอ้ย
ทั้งหน่อยทั้งไงเก็บไว้มัด
ดูเดือดดูเดือด
เอาขอบคุณเนาะ
ขอบคุณไปเลยล่าง
นี่บอกหอยจูบหอยบอกไง
ปลาขึ้นมาดู
อาดเบิ่งอายดู ตัวนี้ดีนะสิ
ขึ้นมาดู
ขึ้นมาถึงเนาะ อุ้ยพุ่นไปจอย หันไปท้องก็เลยบ่ พูดดีๆดีตัวหนึ่ง นี่ตัวหน่อยสองสามตัว
ปลายังมีมันอยู่แล้ว
เสียบด้วยนี่ นี่มีแต่ปลาคอ ขึ้นมาอยู่ที่นี่
ถึงพี่เบิ้งแล้วบ่พี่
ยัง พวกปลาเค็งจับ
วันนั้นต้องสาเอาเนาะเนาะ ว่าน้ำยังหลายอยู่ เป็นไดเนาะผู้บ่าวทั้งคุณ โดดออกขึ้นบ่หำ
ใส่บ่ป่ะ อย่าไปบ่บ่อือเอาอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ยักษ์บ่
อืม
ใหญ่
คือบอลเหรอทั้งคุณ กลับมาเรื่อยๆได้ลูกเด้อปลารถก็มีได้
เอาตะคุบตัวใหญ่ คุบป๊อบ
เอาเลย
ม็อบ อ่าคุณ
เอาแค่นี้ฮะ
ใส่ถังเลย เอาก็ได้ เอาเอาเอา ตัวใหญ่อีกบ่ ตัวใหญ่หลายเด้อ
ไม่ได้
ไป พุ่นปลาทางหลังก็มี ดิว ดีดอยู่นะทางหลังทางเทิงเออนั่นมองนั่นแหละมองนั่นแหละมองมองมือจับพอดี
ไปเถอะ
หาให้มันทั่ว หาหาปลาประเมิดเห็นบ่
เนี่ยบอกถึงมาก ปากปากปากก่อน
งูเอียน
รุดปรุดปรุด
งูเอียน
ปรุดเด้อดิว เดี๋ยวเด้ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ คือมันบ่ลึก อืม อ่าหลังป่าเด้อค่ะ เอาขึ้นมาล้างก่อนเนาะ ล้างเก็บก่อนอย่าเพิ่นเหงา อือ
ถ้าเด็กเชิง
ถ้าเด็กจับถ้าเด็กเครื่อง ค่ะ เทใส่ถังด้วยค่ะ อืม รอบแรกนะคะล้างไว้ก่อนจับไว้ให้เด็กพ่อเครื่องด้วยค่ะ อย่าเพิ่นตายเนาะ เอามา เทใส่ถังไว้ก่อนเด้อค่ะ นาน อืมสวยงาม อ่า รอบแรก ลงไปจับอีก โอ้ลูกชายกับหลานยังจับกันอยู่
เดี๋ยวน้ำใส่
เอาน้ำใส่ปลาเนาะ ไปลงไปจับปลาอีกค่ะ
อ๋อจะมาพันเด็กครึ่งด้วยครับผม
ว้าวมีเบิ้งเนี่ย
อือตัวใหญ่เลย เดี๋ยวค่อยลบเก็บอีกรอบนึง ตัวปลาลงต้ม
นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งอยู่เป็นกองๆอยู่
เฮ้ยกุ้งไหม
กุ้งกุ้ง
หัวใจกุ้งได้ดินี่
เอาสวิงเดี๋ยวก่อนเอาสวิงเฮ็ดเอง
เบิ่งกุ้งที่เราพี่น้อง
นี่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 
กุ้งครับผม เฮ้ยหลายครับมีแต่กุ้งเลยนี่
มา อยู่ลุยเลยตา จัดการ
กุ้งเต็มเลยเดี๋ยวสวิงตักเอาถ้วยตักใส่
จับปลาก่อน
ก้อย
จับปลาให้มา
ลุยเสือ
วางเด้อ ดีดี อืมอู้อู้
สระสองร้อยจับบุวาดบุไหวเด้อครับผมเป็นสระเป็นสระของพี่น้องบ่ฝนเองเด้อครับ
หลายผูก ว่าแต่บ่สิบ่มีป่าเนาะ
แม่นพอแต่สิบ่มีป้า
ว้าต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 า
ยังล่ะ
จับหางมันฟาดขึ้น
งู เออปล่อยมันไป อุ้ยกุ้ง เอาถ้วยมาตักกุ้งกันเป็นอย่างไรนั่ง ไปเขาเดียวเด็กก้อยนี่
ตักซื้อ
ตักตักกำลังกำลังง้อมันสิตักเลยเลย เดี๋ยวจับไปแล้วตักบ่ได้เด้เปื้อนต้มแล้ว ฮะเดี๋ยวอาจจะก้อยให้กินแซ่บๆให้แรง
มันหมูเนาะ
นี่ตัวใหญ่ครับผมนี่บัว
โอ้หลายแห่งกุ้ง
หลายแห้งกุ้งเอาถ้วยเป็นหยัง ถ้วย
สวยอยู่บนนั้นเหรอคะ
ได้พอละจังซั่น
ป่า โอ้ย
กุ้งหลายแห้ง
ปวดแห้ง
ได้ก้อยเลยแล้ว เต็มเลยคันถ้วยตักว่าปุ๊บ อุ้ยกุ้งเนาะ
ไปเหลือกเอา
ปลาคอใหญ่ก็ขึ้นหัวอยู่ นี่ได้ละบาทเอา
วางไว้ก่อนเด้อ
วางไว้ก่อน
ปาก เอากลุ่มก่อน
กุ้งหลายแห้งทุกอย่างเรื่องกัน ตกใจ
ตกใจ
ปลาคอใหญ่อยู่หันเด้อ น้ำเลือน้อยโอ้น้ำเลือหลายเลือสาว อู้อู้
ครับเลยครับ ลุย
อุ้ยอุ้ยสองเสือ เลี้ยงหมูแรงสีเหลืองไอติมคนละแทง
อู้ อู้ มื้อแรงสิเฮ็ดปลาเผาให้กิน
อืมปลาเผา เดี๋ยวเผาแทนแน่นอนเห็นแต่ตัวใหญ่ ตัวโลก็มี อ๋อตัวใหญ่โดดขึ้นแถวเลย
เอาเลยเลย
เอาเลื่อนเอากุ้ง
น่ะ
นี่กุ้งมึง
โอ้ย
หลายเลย เต็มฟังเลย
อืมไปก็ต้องมีหรอก
อืม
อืม
ทั้งกุ้งทั้งปลาหน่อยเนาะค่ะ
อุ้ยกุ้งหลายแฮะ
เบิ่งเป็นซีบๆเลย
เด็กก่อยได้พี่น้องเด็กก่อยเลย ตักตักเอาถึงได้รอยเต็มเลยนะกุ้ง
ปูดปูด
ไปแล้วผมนะคะ
ปลาซิวกับปลาซิว ปลาซิวกับน้ำ โอ้ยดูเดือดขนาดเลย
ดูเดือดดูเดือด โอ้ โอ้
จับเลยมา
ดูดิอะไร
เป็นไงน่ะทำ เอาเลย ปั๊บเลย
บบ มา
เออโซ่นี่
ของแท้
โอ้ย
ของแท้
จากปืนบอก
ลูกไส้บ่ฝนนะครับผมนี่
รอคือพอบอ
รอคือพอป่ะครับผม แต่ว่าสู่พ่อบ่ได้ดอกพอรอกว่า
อืมหลังรอบที่สองเด้อค่ะ รอบสอง ยังอยู่ ไหนแข้งแข้งมึงไง เอ้ย มดบ่ขยาวขยาวออกให้มด เดี๋ยวเขาไปเบิ่งตอนเทเนาะค่ะ ไป โอเคอ้าว
เกี่ยวสอง
รอบสองเสียวสอง อืม ลองหนังเนาะ หอยเสาเดือนกับพ่อได้เก็บเอาอยู่เด้
กินเป็นเดือน
แมน
สี่สองร้อยกินเป็นเดือนมาเด้อพี่น้องนี่
ปลาเข็งกะตากแห้งหน่อยเนาะตากแห้งกะตั้มตั้มพริกเนาะ ตั้มพริก พริกปลาแห้ง
ยังหมดแล้วเด้อยังอีกอยู่
ไป ยังอีกอยู่บวกหนึ่ง
เป็นเลยสาออกน้ำยังไร
ไป จับอีกค่ะ
จับขึ้นไปหลายตัวเลยเนาะปลาคอในเนาะ ยังอยู่ในบวกนี่ ท่านท่านเอาได้น้ำยังไร อืมปลาคอใหญ่มังคาช่วยด้วยตัวนี้ ดูเดือด ดูเดือดดูเดือดพี่น้องดูเดือดอุ้ย
เร็ว ไหน ก็ไหน
นั่นนั่นนั่นปลาเข็ง
อู้ จับเอาเลย
ลุยเลย
จับเลยเจ๊ปุ่น จับเลยยัง
ปั่นปั่นดีๆปั่นดีๆนั่นพังไว้อีกแล้วนั่น
เอา
จกลิ้นแข็งปั่นลิ้นแข็ง
อืม เอาเอาดักดังไหนนะฮะ
ดูเดือด
โอ้โอ้
ดูตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ยไงคุก นี่ขอติ๊ก
โอ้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 
ไหนไปใส่เหมือนป่านป้า
อืมเดี๋ยวขลุกขี้เลืออยู่ตัวใหญ่เลยอืม
ไปจับ ลุยเลย เอา ไป มา
เอาจับใส่ข้างหลังเลย
จับเลยปุ่นกระตาข้างหลังปุ่น
กระตาอู้ตัวใหญ่
เอา
อืม
เล็กมาอยู่
เอา เอาจับไปคอยอือ
โอ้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 กระตากระตาข้างหลัง
อือใหญ่แห้งครับ
ปุ่นกระตาข้างหลังเลย
อ่ะ
เอาลุย
ลุยป่านี่
เอาปลาขะแยงก่อน
จะไปเรียกคนสีเหย้าก่อนปะคอใหญ่ แรงเมนูยังดีเผา
ปลาเผาจ้า
ปลาพอใหญ่ สุดยอด
โอ้โห
สองร้อยเกินคุ้มครับผม
อืมปลาดุกปลาดุกเนี่ย
ระวังระวัง
สองร้อยกินได้เป็นเดือน
อืม ได้อีกเป็นเดือน เออเขาจ้ะ
พี่จับมาพี่ก่อนดิว พี่มองขานั่นตัวหนึ่ง เออนั่น นี่ตัวใหญ่หลายแฮะ จับทั้งเทิงก่อนมันจะเหี่ยวก่อน
เฮ้ย ปาบ เหี้ย
อู้ตาจับได้หาง
เอา
อือสองเดือน
นี่ครับ อู้หนาปลาดุกแลนนี่ เดี๋ยวไปหาเลย เอากระตามาไกลๆเลยครับลงมา เออเออนี่ละ
อือใหญ่แห้งตัวเดียว ใหญ่แห้งครับเลย
เอาดิวจับ เออ
อือ
โอ้หมุนนี่บวงนี่หลายแห่งอีหลี
หลายตัวใหญ่หลายอยู่ลงลงอยู่หมองลึกหมด
ระวังเด้อ
จับดีๆเด้อระวังปลาดุกกับปลาขะแยงอู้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 
ปลาอันนี้เด้อลูกเด้อ เออเออ เออ
อู้
โอ
อู้
้
อู้
อืมไผสิได้ว่า เอาเด้อสุดยอดแล้ว
นี่ เสร็จคุณตะ อือ
อืม
อืม
เอาเอาเอาไปอยู่เอาอยู่
โอ้โหจับปลาสองมือได้บ่เว้ยโอ้
อือ
เอา เอ้ย อืม
เอาหาดีๆเด้อดูต้มอยู่หันละ
อืม
อุ้ยปลากระเดือดจับปลากระเดือดน้ำเด้อ
ระวังเด้อเด้อ
ทอดกรอบปลากระเดือดปลากระเดือดเศร้าๆปลากระเดือดน้ำแน่
อยู่แล้วเอา
ปลาดุกสองโตเลย
เอาไปนั่นทำเดี๋ยวตาเอง
อันนี้เราเดือดน้ำปลาคอข้างหลังนั่นนะ นี่ พี่ทั้งเทิงนี่มองเราเราซ้ายเห็นไหม ดูต้มเห็น เออ ดูต้มหลายดิของนี้ พูนตัวหนึ่งดิว พูนพูนพูนขึ้นหัวละ เอาห้าประคองไงเลย เด้เด้ไปอีก พี่ทั้งพี่พี่แนมพี่ ลาซื้อนานะย่ามาข้างหน้าพี่มาพี่อีกเออเกือบถึก ข้างหน้านั่นเออนั่นแหละมับ นานเห็นบ่
อย่าอย่าอันนี้เด้อระวังเด้อ
รอบนี้ปลาคอใหญ่หลาย
โอ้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 
โอ้โห โอ้โหยักยักยัก
โอ้ มีปลาดุกอยู่บนนั้นระวังซะค่อยๆค่อยๆอืมระวังค่อยๆเอาเสือ
ดุกอยู่มันมือ
อืม
เรียบร้อยเนี่ย
มือมันนี่
ไปเอาดิวดิวเลยดิว
ฮุบอ๊อบเออ
อ่าน โอ้ปลาดุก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 
ตัวใหญ่หลายเว้ย
ปลาดุกระวังเด้อเอากวาดที่นี่ด้วย
อืมตัวใหญ่ดูต้มหลายแห้งเด้อบางทีดีพุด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  ไปยังอ่ะ
ปลาดุก
โอ้ สุดยอด นี่แหละปลาคออยู่นี่แหละต้มหลายๆนี่แหละ จุดสุดท้ายและท้ายสุด อ่านานๆบ่ยังต้ม อู้ปลาคอหลายแห่งมึงนี่
ไป มาออกกันเต็มเลย เบิ้งแม่จับเองมั้งปลาดุกแม่จับเอง
ไม่พูดละ
อ่าให้แม่จับปลาดุกถอยออกมา
เบิ้งของเบิ้งแม่จับเอง
นี่ปลาเข็งทั้งหลังนะอยู่ เจ้าเดือนจับปลาดุกเก่งขนาดเด้อ เหมือนธรรมดา
รอบสามหน่อยเนาะ
รอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายเด้อค่ะ ก็เฮ็ดอยู่สองสามสี่คนเนาะ ก็สิ <laughs>
สิ่งสุดภารกิจเรือแต่เก็บตก
นี่ แล้วแต่เก็บตกสักหน่อยเก็บหอยน้ำแน่ อุ้ย ป่า เกินคุ้มค่ะ เอาบ้านออกมาได้ ไปรอหลุนตอนเทด้วยค่ะ นี่รอบสุดท้ายนี่
มันหลายเหรอ
พอคอไง ไป โอ้
รอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายเด้อค่ะ
สราคาสองร้อยครับผม โอ
เกินขาด
้ยเกินคุ้ม
อุ้ยอด
โอ้
อู้
ยตัวใหญ่หลายเนาะ
ไงค่ะ อืมแต่ทำไปทำความสะอาดอยู่บ้านอีกรอบหน่อยเนาะ
แม่น ว่าแต่ป้าบ่หลายกระมังมาหน่อยเดียว
อืม บ่คิดว่า ป้าสิหลายคิดว่าแต่เพิ่นสิบ่
อืมไปดู
โอ้ยมันแม่นสลบสลาย <laughs> จับสองสามจับสี่คนเนาะ
จับบ่ทันน้ำหลังรถเนาะ
จับบ่ทัน
ตัวใหญ่
อืม
ข้างล่างอีกหลาย
งามๆเนาะค่ะ อยู่ข้างล่างอีกก็มี อ่ะภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อย
โอ้โหอย่าดิ
ไป ไปกลับบ้าน
กลับบ้านครับผม ไปพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับบ้านกันครับผม